ชีวประวัติ พระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนจาริกไปเชียงตุง เชียงรุ้ง หลวงปู่แหวน สุจิณโณ กับพระสหจรของท่านคือหลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม เมื่อสมัยที่ยังเป็นพระดุงท่านชอบเที่ยวธุดงค์แสวงวิเวกไปตามที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เท่าที่ท่านมีโอกาสและสามารถจะไปได้ถึง จึงกล่าวกันว่าหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อ ท่านธุดงค์ไปมากที่สุดในบรรดาพระธุดงค์ทั้งหมด ถ้ารวมเวลาที่หลวงปู่ทั้งสององค์เดินธุดงค์ทั้งหมดก็ร่วม50 ปี ค่อนชีวิตบรรพชิตของท่าน หลวงปู่บอกว่าการเดินทางในสมัยก่อนไม่ได้เป็นกังวลห่วงเรื่องรถเรื่องเรือ เพราะการคมนาคมด้วยยานพาหนะสมัยนั้นไม่มี การไปมาได้สะดวกสบายมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น คือเดินไป และเวลากลับก็เดินกลับ ครูบาอาจารย์บางท่านได้พูดในเชิงขบขันว่า การเดินทางของพระธุดงค์ในสมัยก่อนใช้รถอยู่สองอย่าง คือรถมอเตอร์ขากับรถยี่ห้อออสตินเท่านั้น หลังจากออกพรรษาแล้วประมาณปีพุทธศักราช 2465 ในปลายเดือนตุลาคม หลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตื้อได้จาริกธุดงค์ไปเชียงตุง เชียงรุ้ง ท่านออกจากเขตไทยทางด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ข้ามไปเขตพม่า ทางฝั่งพม่าสมัยนั้นมีประชาชนอาศัยอยู่ไม่มากนัก หลวงปู่เดินไปตามทางล้อทางเกวียน ในบางแห่งก็ลัดไปตามป่าตามเขา ภูมิประเทศส่วนใหญ่ที่หลวงปู่ผ่านไป ล้วนแต่เป็นป่าเขา มีต้นไม้ลำต้นสูงใหญ่ปกคลุมอยู่ทั่วไป หลวงปู่ทั้งสองพำนักปักกลดไปเรื่อยตามรายทางจนไปถึงเมืองเชียงตุง หลวงปู่บอกว่าเมืองเชียงตุงตั้งอยู่ในหุบเขา มีภูเขาเป็นกำแพงธรรมชาติล้อมรอบ พลเมืองส่วนมากเป็นชาวไทยใหญ่ มีพม่าอยู่บ้าง นอกนั้นเป็นชนพื้นเมืองเผ่าอื่นๆ เชื้อสายเจ้านครเชียงตุง เลื่อมใสท่านเจ้าคุณพระอุบาลีคุณูปมาจารย์มาก เชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่ยังปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ด้านการศาสนาพระภิกษุสามเณรก็มีการประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยดี เพราะได้ท่านเจ้าคุณพระอุบาลีไปแนะนำสั่งสอนไว้เมื่อสมัยที่ท่านไปจำพรรษาอยู่เชียงตุง พลเมืองเชียงตุงพูดได้สองภาษา คือภาษาไทยใหญ่กับภาษาพม่า ประชาชนส่วนใหญ่มีอัธยาศัยไมตรีดี ชอบการบุญกุศล ดูแลอุปถัมภ์พระภิกษุสามเณรดี อากาศในฤดูหนาวค่อนข้างหนาวเย็น เพราะเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในที่มีภูเขาล้อมรอบ การไปเชียงตุงในครั้งนั้น หลวงปู่ไม่ได้อยู่จำพรรษา จากเชียงตุง หลวงปู่ได้จาริกขึ้นไปทางเหนือต่อไปอีก ภูมิประเทศเป็นป่าทึบ มีป่าโปร่งสลับอยู่บ้าง มีธารน้ำและสัตว์ป่านานาชนิด ในเวลากลางคืนอากาศหนาวเย็นมาก เมื่อพ้นจากเขตเชียงตุงขึ้นไปทางเหนือแล้ว ผู้คนจะเป็นพวกชาวเขาเผ่าต่างๆ เผ่าที่มีความเจริญมากกว่าเผ่าอื่นๆได้แก่พวกจีนฮ่อ หลวงปู่ได้จาริกขึ้นไปถึงเมืองแสนหวี ฝีฝ่อ และหนองแส เมืองเหล่านี้เป็นที่อยู่ของพวกจีนฮ่อ บางแถบที่หลวงปู่ผ่านไปมีแม่น้ำโขงไหลผ่าน พื้นที่เป็นที่ราบในหุบเขา พอจวนจะเข้าพรรษาคือช่วงเดือนพฤษภาคมและมิถุนายน จะมีฝนตกชุกมาก ไม่สะดวกที่จะพำนักในแถบนั้น หลวงปู่ทั้งสองจึงได้เดินทางกลับมายังประเทศไทย